เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวอะไรวะนะครับหลังจากที่ผม รับประทานไม่ใช่รับประทาน ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จนะครับก็ <coughs> จะมา รีวิวตัว อันนี้นะฮะเป็น BAAM My Whey Protein รส มัทฉะ Green Tea นะครับผมไม่เคยสั่งรสนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ผมก็หน้ามืดด้วยความที่โปรโมชั่นมันคุ้มนะครับ 2,010 น่าจะ10 ปอนด์นะ10 ปอนด์12 10 ปอนด์ ราคา 1,000 2,000 บาทมั้งจาก 3,000 บาทก็เลยหน้ามืดซื้อมานะครับ คือผมเคยก่อนหน้านี้เคยกินรส คาเฟ่มอคค่า ไปแล้วแล้วก็รสชาติแปลกๆนะครับ ก็กินได้แหละผมเป็นคนกินง่ายๆนะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวนี่คือ first impression นะก่อนหน้านี้ผมตัดแล้วก็แบ่งไปใส่ในไอ้กระป๋องนู้นนะครับจะได้ไม่ต้องเปิดบ่อยไม่ค่อยอยากเปิดถุงซิปล็อกแต่ว่าอันนี้ครั้งแรกเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับเนื่องจากวันนี้ผมออกไม่หนักนะครับผมจะกินแค่สกู๊ปเดียวจริงๆผมก็ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันไม่ได้ว่า อะไรหรอกนะแต่ว่าอาหารไทยครับทุกคนมันโปรตีนมันค่อนข้างต่ำนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะกินเสริมแต่ไม่เต็มสกู๊ปดีช่างมันนะครับประมาณนี้แหละใส่น้ำแข็ง2ก้อนนะครับ รสมัทฉะลาเต้นะไม่เคยกินเลยแต่ผมดมกลิ่นแล้วก็ เหมือนจะได้อยู่นะ หมุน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 ไอ้แก้วนี้ได้มานานมากแล้วนะครับ มันมีข้อดีนะครับละลายน้ำง่ายมากนะครับผมขอเป็น first impression เลยแล้วกัน โอ้กลิ่นนี้ก็คือ อร่อยนะเป็นผมว่าคือมัทฉะลาเต้อะไรนะ มัทฉะ green tea flavor ใช่ไหมมัทฉะ ผมว่ามันออกเป็นเหมือนนมเยอะนะมีกลิ่นนมแล้วก็มีกลิ่นชาเขียวที่ผมว่าโอเคนะอร่อยนะ โอเคผ่านนะครับ ผ่านเลยอันนี้ผมบอกเลยว่า มัทฉะ green tea ใช้ได้นะครับไปลองกันได้ นะสำหรับวันนี้ผมแค่นี้แหละ นะครับขอบคุณมากที่ <laughs> เข้ามาดูนะครับรีวิวจริงๆหารีวิวค่อนข้างยากนะครับพวกรสแปลกๆพี่แดนนี่มีอีกหลายรสเลยนะนี่อย่างเช่นเป็นรสBubble Milk Tea อย่างเงี้ย ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวคงอีกสักพักนึงน่าจะได้ลองแหละแต่ว่าวันนี้เป็นมัทฉะ green tea ไปก่อนใช้ได้ครับไปละ <laughs> ออกกำลังกายให้สนุกนะครับผม บ๊ายบาย